เลือกตั้งสอบจเตื้อนี้มันก็ครับก็มันก็เหมือนกับว่าเฮาเนี่ยมันเป็นการเปิดโอกาสให้คนไทยเนาะทุกคนนะที่ได้มีสิทธิ์มีเสียงได้แสดงออกถึงพลังของตัวเก่าเนาะในการเลือกเอ่อในการตัดสินใจ เพื่อจะเลือกคนที่เฮาคิดว่าเหมาะสมเพราะว่าเปิงในการเข้ามาทำงานเป็นตัวแทนของเฮาเนี่ยไปทำงานแทนเฮาเนาะในสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากครับแล้วก็เหมือนกับว่าเฮาก็เหมือนเป็นการที่เฮาไปใช้สิทธิ์เนี่ยก็คือเหมือนกับการที่เฮาส่งเสริมประชาธิปไตยให้ประชาธิปไตยของเฮาเนี่ยมันเบ่งบานแล้วก็แสดงถึงพลังของความเป็นพลเมืองของคนไทยด้วยครับ
มีความสำคัญครับผมต้องไปใช้สิทธิ์ครับ อย่างน้อยก็เป็นตัวแทนของเราเนาะเพื่อไป เข้าไปในสภาเนาะเป็นตัวแทนพื้นที่ในเขตรับผิดชอบเพื่อชาวบ้านเดือดร้อนก็จะได้ฝากฝังเรื่องราวร้องทุกข์ไปเนาะเพื่อได้แก้ไขคือชวนพี่น้องทั้งหลายเนาะครับ ไปออกไปใช้สิทธิ์กันนักๆเนาะเป็นตัวแทนหมู่บ้านเราเนาะ
ถ้าพูดถึงแล้วความสำคัญเวลาเขาขออะไรอย่างไปเนี่ยในของเขตเทศบาลเนี่ยเป็นอย่างไอ้เขาประสบปัญหานี่ก็คือการเคหะนี่มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ขยะก็เขาก็ประสานไปกับของ ผู้นำชุมชน ก็อยากจะเลือกที่ว่านายกอบจที่ว่าที่จะเข้ามาสานต่อก็จะขอฝากว่าขยะเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าบางครั้งบางทีถ้ามันมาเก็บนะมันก็จะเหม็น ในวันที่หนึ่งกุมภาก็อย่านอนรับทับสิทธิ์อยู่ที่บ้านนะครับผมเพราะว่าสิทธิ์ของท่านนะสามารถเลือกคนดีเข้ามาบริหาร
ตื่นเต้นเจ้าอยากจะไปเลือกตั้งค่ะ มีความสำคัญพอชาวบ้านเดือดร้อนอย่างนี้อยากให้เพิ่นมาดูแล แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านนะเจ้า อยากได้คนดีๆเจ้า
มันมีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่าเราอ่ะจะได้เป็นตัวแทนไงอีกหนึ่งคนใช่ไหมที่แบบว่าไปเลือกคนที่เขาอยากทำงานตรงเนี้ย จริงๆให้มาบริหารบ้านของเราให้แบบมันมีความพัฒนาขึ้นนะคะ ไปแน่นอนค่ะ ไม่พลาดค่ะ อย่าลืมนะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาเลือกตั้งสอบจตากกันนะคะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะ
เป็นแม่ค้าก็อยากให้ค่าครองชีพลดลงหน่อยก็ขอให้พี่น้องไปใช้สิทธิ์ร่วมกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเรา
ค่ะวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะคะหนูก็จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเรานะคะเป็นคนรุ่นใหม่เราก็เอ่ออยากจะเลือกอะไรด้วยตัวเองเพราะว่าถ้าเราเลือกแล้วเราได้ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองเราก็จะรู้ว่าเราเลือกใครเลือกทำไมแล้วก็ประเทศของเรานะคะจะได้พัฒนาขึ้นไปด้วยการใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราเองค่ะ
อนาคตของเราอยู่ในมือ ผู้ใหญ่ทุกคนอย่านอนหลับทับสิทธิ์ออกไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ เย้